สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ ช่างใหญ่จะมาออกแบบทรงผมให้ทุกคนได้ฟังนะว่า มันชื่อทรงอะไรกันแน่นะครับทีแรกลูกค้าตั้งโจทย์ให้ ตัดซอยออกแบบเป็นทรงทวิกกี้นะครับ แต่ลูกค้านะมีความยาว ลากไซใช้ทอยอยู่แค่นี้ ช่างใหญ่ก็เลยยก ด้วยกรรไกร over comb cut ขึ้นไปนะบริเวณถึง กลางใบหูนะเกือบถึงบนใบหูนะครับแต่ไม่ถึงนะ เพราะตั้งเราจะ control ทรงครับทุยแค่อยู่ระดับ ทุยกลางนั่นเองนะครับ ลูกค้าก็มีผมที่ยาวนะปกใบหูมาเลยช่างใหญ่ก็คุยลูกค้าว่าขอคว้านใบหูนะครับแล้วก็มีจอนนะผู้หญิงต้องมีจอน แล้วต้องมีรากไซนะแต่ในเมื่อลูกค้าสั่งว่าเอาแนบๆใช้ทอยแนบๆตัวช่างใหญ่ก็ได้ใช้ เจ้า clipper นะครับลองหวีนะครับไล่ๆขึ้นไปนะ แล้วก็ มีการยกทุยขึ้น นะครับ เป็นทุยกลางนะลูกค้าก็มีสีไฮไลท์มาด้วยสีขาวด้วย ขาวธรรมชาติมีสี แฟชั่นมาด้วยปนๆกันนะ เส้น graduation อยู่นี่นะครับเส้น graduation อยู่นี่ ให้แต่งให้มันเป็นรูปตัวอะไรตัว U นะครับ กรอบทรงเป็นรูปตัว U เส้นระดับนอก เส้นระดับนอกเรียกว่าเส้นระดับนอก ให้มันโค้งทุยเชื่อม ผมข้างบนนะลูกค้าไม่ต้องการยกโคนนะครับก็ได้สะบัด ปัดไปด้านหลังนะ ด้านข้างนะครับเราก็ยกซอยปกตินะมีจรปกตินะ มีจรปกติแต่ว่าลูกค้าบอกว่าฉันอยากจะได้ความยาวข้างหน้าเนี่ย ยาวๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องการสั้นนะช่างใหญ่ก็เลยตัดขึ้นไปแค่สองนิ้วนะให้มันความยาวมันอยู่ประมาณปลายจมูกนะครับลงมานิดนึง ก็จะเทหน้าด้วยครับแล้วก็สั้นขึ้นมานิดนึงครับ ตรงนี้นะครับขึ้นอยู่ที่เราออกแบบนะว่าจะให้มันเทหรือจะให้มันตรงเป็นบ๊อบนะครับแต่ช่างใหญ่เนี่ยเลือกที่จะเทนะเนื่องจากต้องการจะรักษาความยาวข้างหน้าด้วย นะครับ ตัดแล้วรู้สึกเป็นไงครับคุณเล็ก
ถูกใจค่ะ
สบายใจ
ค่ะ
แล้วปกติก็ตัดอยู่ที่สีลมใช่ไหม วันนี้เปลี่ยนมาตัดที่สะพานใหม่กทมบ้าง
เออ ค่ะ
นะฮะ ที่วันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมากครับที่พา มานะครับ
ค่ะ
อยากจะตัดผมทรงนี้นะครับจองคิวล่วงหน้าเข้ามา 062-548-3999 นะครับและ 081-985-6234 นะครับร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ หาไม่ยากครับช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย คลิปนี้ก็จะไปลงทั้ง YouTube ด้วยแล้วก็ไปลงทั้งแฟนเพจกำเนิดซาลอนนะ เป็นการออกแบบดีไซน์ ทรงผมให้นักเรียนช่างได้ชมกันนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมครับลูกค้า ชมแล้วช่วยกดช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมครับ
ค่ะ
ลูกค้ากลับบ้านนะนั่งรถไฟฟ้ามานะ ลูกค้าไม่เห็นนานเห็นแป๊บนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึง โอเค ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ